สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ในคลิปนี้พี่แตงกวาจะมาสอนทำ NPC เข้าไปในแอร์ตามที่ถามถึงกันมาค่ะ เริ่มแรกค่ะ ให้ NPC นั่งลงไปบนเบาะนั่ง แล้วจัดท่าเขาให้เป็นท่านอน ทำการปรับมุมที่ด้านล่างสุดของ Pose Mode เลยค่ะ มันจะมีเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกอยู่ ก็ปรับจนเอียงมาด้านนี้แบบนี้ค่ะ ให้ NPC เนี่ยหันหลังชนกำแพง แล้วก็กดลูกศรขึ้นไปเลย ก็จะเห็นว่าล้ำออกมาใช่ไหมคะ ให้กดให้เขาถอยเข้าไปอยู่ในตัวแอร์ให้ได้ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ฟ้าก็ได้เป็นแอร์สมใจ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย